วันนี้แกมาทำต้มแซ่บตีนไก่นะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งค่ะ ก่อนอื่นแก้วก็จะเอาตีนไก่มาต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปตามด้วยตีนไก่ค่ะ แกจะต้มทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่รอตีนไก่นะคะ เราก็จะมาเตรียมตะไคร้นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ตอนนี้ตีนไก่ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปนะคะ ตามด้วยมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล ผงนัว น้ำปลา แล้วก็พริกค่ะ สุดท้ายปิดไฟค่ะ โรยผักชีต้นหอมของเราลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแก้วจะไปทำผัดผักบุ้งต่อนะคะ เองหรือว่าอะไรซุป
ตักให้หน่อย
เอาเยอะไหมตีนไก่ เอาถ้วยเล็กดีกว่านะ
เอาสองอันพอเพราะว่า
น้ำซุป
เยอะ
อ่ะ
ๆนี่เหรอเยอะ
เอาก็ค่อยตักใหม่ก็ได้ นุ้นมาแล้วนุ้น
มันไม่ปิดหน้าต่าง
ก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ อาหารก็เทให้แล้วนะ
เหลือต้องเยอะ
อืม
ไม่กินอีก
น้ำซุปหนูตักเองนะ
หรือว่ามีใครมาทุยอะไรใส่มันเหรอเอ้ยใส่อาหารมัน
โอ้ใครจะไปทุยสูงขนาดนั้น แกก็
ไม่ใช่ แมวตัวอื่นที่ทำอะไรไว้นั่น
ไม่มีหรอก
มาชิมกันว่าจะอร่อยเหมือนเมื่อก่อนไหม
วุ่นวาย
ไม่กิน
อืม
มันไม่กิน
อืมเดี๋ยวเขาก็กิน รส เป็นไง กรอบไหม
เผ็ดหนักกว่าเดิม
ของโปรดใครบางคนอ่ะ
ปากแตกแล้วไปกินของเผ็ดโคตรจุด
อืมกรอบ อืมเขาก็กินอยู่
ไม่ใช่ตัวสีดำ
อืม ใส่กระดูก
อันนั้นตัวสีปลาทู
ต้องใช้มือ อืม หนูกินได้ไหมอ่ะ
เผ็ด
ละจ๊ะ
ไหนบอกว่าไม่เผ็ดไง
ก็ไม่เผ็ดไง เป็นไง ตีนไก่เผ็ดไหม
เผ็ดสิ
กรอบมาก เดี๋ยวจะเลิกงานยัง ใกล้แล้ว
วันนี้สระผมไหม
เมื่อวานหนูสระยัง
จำไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็ต้องสระ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องสระ โอเค
ไม่โอเค
อุ้ย รสเนาะ อุ้ยในกระทะตักเอา จะกินกี่ตีน
พอสัตว์แล้วจะแล้ว
จริงเหรอ
อืม
แน่ใจ
ที่หนูเข้าไปเอายาในห้องแม่
โอเค
ตีนไก่นี่ เปื่อย มีการบ้านนี้ แน่ใจ
อืม